สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพี่แอนก็จะมารีวิวเจ้าตัวเป็นร่มอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถใช้แค่มือเดียวนะครับ นี่มือเดียวเราสามารถ กางร่มหุบร่มได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ด้วยครับว่าถ้าตัวร่มเนี่ยเราต้องการให้กางขนาดไหนหุบขนาดไหนนะครับคือแบบน่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยแบบจะมีร่มนะครับ เราเคยเห็นนะครับว่าร่มเนี่ยจะมีแบบว่าที่กดปุ่มเนี่ยกดทีเดียวนะครับ แล้วก็จะกางออก แล้วก็กดอีกทีเนี่ยก็จะหุบนะครับ แต่ตัวนี้เราสามารถเลื่อนระดับได้นะครับว่าเราต้องการกางเท่าไหร่หุบเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ นี่ ท้องฟ้านี่ก็ครึ้มมาเลยนะครับ เราก็ต้องมีไอเทมนะครับ เด็ดๆนะครับ บางครั้งเนี่ยเรา ถือของเนี่ยแบบว่ามือนึงเนี่ยอาจจะถือกระเป๋าถือถุงถือของอยู่นะครับ ก็ไม่สะดวกเลยนะครับแทนที่การที่เราจะมาแบบว่า กางร่มแบบหยิบออกมาเปิดยิ่งพายุแรงๆเนี่ยโอ้โห ลำบากมากนะครับ ตอนนี้ก็พายุฝนนะครับ ไม่กี่วันก่อนก็หนักมากเลย ก็สินค้าตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อร้านผมได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์ด้านล่างเลย อันนี้ก็กดเข้าไปลิงก์ด้านล่างตรง description box นะครับ ก็เดี๋ยวเรา มารีวิวให้ดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลอกที่เขาให้มานะครับในตัวร่ม เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่า อันนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์นะครับ นี่ให้ชัดๆ จะเป็นเครื่องหมายขึ้นแล้วก็ลงนะครับ แล้วกดขึ้นกดลง เราจะมาดูนะครับว่าปุ่มขึ้นกับลงเนี่ยใช้งานกันยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตนะครับ นี่ตรงนี้ เป็นที่ชาร์จแบต ก็เขียนปิดให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เริ่มกันเลย นี่ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ เราจะมาเปิดให้ดูกันนะครับ นี่ แล้วก็ เราจะกดนะครับ นี่เราจะกดปุ่มขึ้นก่อนนะครับ เรามาคอยดูนะครับ กด กดทีนึงก็จะขึ้นอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเราจะกดยาวก็ได้นะครับ โอ้โห เราลองนะครับ หรือว่าอยากอยากแบบใช้ slow motion นะครับ มันดีนะครับ <laughs> หรือว่าเราจะค่อยๆหุบนะครับ แบบเออ อาจจะหุบแบบสร้างบรรยากาศนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าสามารถเล่นได้นะครับเนี่ย นี่ก็เล่น ใช้แค่มือเดียวอะครับ ไม่น่าเชื่อแบบว่าเราสามารถแบบมือเดียวนะครับ เนี่ย มือเดียวลองดูนะครับ สะดวกมากนะครับ แล้วก็ตัวร่มเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ นี่ทำให้ดูด้านใน ก็ มีความแข็งแรงนะครับ เจอพายุอะไรนี่ก็ สบายๆนะครับ นี่โครงสร้างแข็งแรงมาก เราเก็บให้ดูนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เก็บง่ายมาก ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจสินค้าตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อร้านผมได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์ด้านล่างเลย อันนี้ก็ สำหรับใครนะครับที่แบบมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามนี่ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์ด้านที่อ่า description box นะครับ เอ๊ะ description box เอ้ย คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ก็ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ